สวัสดีครับ ผมเสกสิทธิ์โชติกูล เป็นตัวแทนจากบริษัท ATi เทคโนโลยีจำกัด วันนี้เรามาอยู่ในงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าว เนื่องในวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ งานนี้จัดขึ้นแบบออนไลน์ โดยกรมการข้าวเป็นเจ้าภาพ ในวันที่ สี่ ถึง หก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
บริษัท ATi เทคโนโลยีจำกัด จัดตั้งขึ้นโดยการผนึกกำลังระหว่างบริษัทในเครือของบริษัทไทยคมจำกัดมหาชน และบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับหรือโดรน โดยในระยะแรกได้ริเริ่มพัฒนานวัตกรรมโดรนเพื่อการเกษตร เจ้าเอี้ยง โดรนเกษตรอัจฉริยะ เพื่อเสริมศักยภาพให้ภาคเกษตรกรรม ซึ่งมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ในฐานะเศรษฐกิจฐานรากที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย ATi จึงมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยีโดรนเพื่อใช้ในการเกษตรอัจฉริยะ โดยได้นำความรู้และประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญด้านปัญญาประดิษฐ์และหุ่นยนต์ มาออกแบบและพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อการเกษตรที่ใช้กับโดรนเจ้าเอี้ยง พร้อมรองรับการใช้งานด้วยเมนูภาษาไทย จึงเน้นความเป็นโดรนเกษตรของคนไทยเพื่อคนไทยอย่างแท้จริง ATi มุ่งหวังให้โดรนเจ้าเอี้ยง เป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับเกษตรกร ด้วยการใช้งานที่ง่าย เพิ่มความปลอดภัยในการทำงาน ลดต้นทุน และเพิ่มขีดความสามารถในการขยายกำลังผลิต ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรไทย ตลอดจนการพัฒนาองค์รวมภาคเกษตรกรรมของไทย นำไปสู่การพัฒนาศักยภาพในการแข่งขันของผลิตผลไทยในเวทีโลก และในอนาคต ATi ยังตั้งเป้าหมายที่จะเป็นตัวกลางในการนำข้อมูลที่จัดเก็บได้ ร่วมมือกับภาครัฐ เพื่อใช้ในการวิเคราะห์ ต่อยอด และวางแผน เพื่อนำมาแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรของไทย และเพื่อการพัฒนาระบบเกษตรอัจฉริยะของประเทศไทยได้อย่างครบวงจร ATi ยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนานวัตกรรมอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อพี่น้องเกษตรกรชาวไทย เพื่อการพัฒนาประเทศไทยอย่างยั่งยืนสืบต่อไป
ครับในส่วนของสินค้าเราเราจะเน้นการใช้งานที่ง่าย ปลอดภัยและแม่นยำสูง ในส่วนของสินค้าเราและ product เรามีอะไรกันบ้าง ลองมาเชิญชมกันเลยครับ
เมื่อซื้อเจ้าเอี้ยงรุ่น เอ็น บี หนึ่ง บี สิบ ลิตร สิ่งที่คุณจะได้มีดังนี้ครับ ระบบประมวลผลข้อมูลในประเทศไทย เมนูภาษาไทย ขนาดถังบรรจุของเหลว สิบ ลิตร จำนวนก้านใบพัด สี่ ก้าน ระยะเวลาในการบิน สิบถึงสิบห้า นาที จำนวนหัวฉีด สี่ หัวเข็ม จำนวนแบตเตอรี่ใน หนึ่ง เซต หนึ่ง ชุดมี สอง ก้อน ใช้งานครั้งละ หนึ่ง ก้อน หนึ่งหมื่นหกพัน มิลลิแอมป์ สมาร์ทแบตเตอรี่ แท่นชาร์จ ชาร์จพร้อมกัน สอง ก้อน ควบคุมการบินด้วยระบบอัตโนมัติ Advanced เอ บี และ Waypoint รีโมทควบคุมมีจอสัมผัส ทัชสกรีน มาตรฐานโรงงานขั้นสูง ปรับปริมาณน้ำยาที่รีโมทระหว่างบิน กันน้ำ กันฝุ่น กันกระแทก แบตเตอรี่มาตรฐาน ไอ พี สี่สิบสาม ระบบตรวจสอบระดับน้ำ บินกลับจุดเริ่มต้นอัตโนมัติเมื่อน้ำหมด ระบบไฟส่องสว่างด้านหน้า แอล อี ดี หก ดวง ตัวโดรนสีส้มเห็นได้ชัดเจนในระยะไกล ควบคุมการบินแม่นยำด้วยระบบ จี พี เอส หนึ่ง จี พี เอส และ สาม ไอ เอ็ม ยู ระบบกล้องมุมมองนักบิน เพิ่มความปลอดภัยในการบินและลงจอด ระบบบริหารและติดตามผลการบินสำหรับผู้ให้บริการฉีดพ่น เช่น กำหนดแผนการบิน ควบคุมการบิน และบันทึกการบิน กล่องเก็บโดรน เพิ่มความสะดวกในการจัดเก็บและขนย้าย โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท จากราคาปกติ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ฟรี แบตเตอรี่ สอง ก้อน เครื่องชาร์จ หนึ่ง เครื่อง ใบพัด ซี ดับเบิลยู และใบพัด ซี ซี ดับเบิลยู อย่างละ หนึ่ง ชุด รีโมท พร้อมกระเป๋า หนึ่ง ชุด แท็บเล็ตหน้าจอขนาด แปด นิ้ว พร้อมกระเป๋า หนึ่ง ชุด กล่องใส่โดรน หนึ่ง ใบ อบรมการใช้งาน ประกันภัยโดรน ขึ้นทะเบียนโดรน เจ้าเอี้ยง โดรนเกษตรอัจฉริยะ จากค่าย ATI โดยความร่วมมือจาก เอ อาร์ วี กับไทย เอ ไอ สนใจติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Facebook เจ้าเอี้ยงโดรนเกษตร ไลน์ แอดเอี้ยงโดรน ดับเบิลยู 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 ดอท เอี้ยงโดรน ดอท คอม โทร ศูนย์สอง เก้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ครับสำหรับการจัดงานในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณกรมการข้าวที่เป็นเจ้าภาพให้เราได้นำเจ้าเอี้ยงโดรนเกษตรเข้ามาจัดแสดงอยู่ในบูธณงานนี้เพื่อมาเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับเกษตรกรชาวไทยนำมาใช้เพื่อเพิ่มเสริมศักยภาพการเพาะปลูกให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของบริษัท ATI เทคโนโลยีจำกัดเรามุ่งเน้นที่จะพัฒนานวัตกรรมต่อไปโดยวิศวกรคนไทยเพื่อพี่น้องเกษตรกรชาวไทย